ครับกระเทาอด ขอให้มีสติปัญญาตลอดกาลนานสวงดวงจิตวิญญาณ นะเรียกว่าวิญญาณทิพย์
นั่งคุยกัน
ก็โคติภาสมหาเลิศมหาจาตินาปรากินาเลระบันตันเต ปะทาคินี ทุ ผลิตวานาเมตังสัมเมมาตาพระอุปชาโคสวดรัตนะต่างโทษเทียน
แล้วได้โชคไปบ่อยไหมครับ
ผมได้จากหลวงปู่ตลอดได้จากที่นี่ตลอด
ประมาณเท่าไหร่ที่ได้ไปเนี่ย
ก็
รวมรวม
มัน โอ้ รวมๆนะ เยอะ <laughs> หลายแสน
หลายแสน
ก็เลยเอา มาถวาย
ก็คุยกับเขาก็บอกถ้า เขามา ก็สร้าง นะก็บอกเดี๋ยวสร้างให้เดี๋ยวจัด
เออ พอจบ กันนะ ไปเป็นปฐมฤกษ์ นะครับ ครับ ว่าได้เลิกงามยามดีดีถีเป็นมงคลสุภเลิกดีถี จะได้บวงสรวงกล่าวอัญเชิญเทพธิดาดวงจิตวิญญาณทิพย์ของไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขกให้ทันเตอร์เมื่อโชคราชเงินทองให้ ถึงพระเจ้าค่ะ
เห็นเลขอะไรกันบ้างครับเนี่ย859ใช่ไหม สวัสดีค่ะ
เหตุที่ <coughs> สร้างกุมารจ้อยขึ้นมาก็เพราะว่า กุมารที่วัดเนี่ยไปเข้าขวัญให้โชค ให้โชคโยม นะโยมก็ มีโชคลาภไปก้อนใหญ่ ก็เลย รับเป็นเจ้าภาพจัดสร้างไอ้เจ้าจ้อยเนี่ย มาถวายเพื่อ ให้มาช่วยสร้างวัดสร้างวาเพราะว่าเจ้าจ้อยเนี่ยไปเข้าขวัญโยม บอกว่ามาให้โชคเดี๋ยวจะแล้วก็จะให้ช่วยสร้าง ขึ้นมาสถิตไว้ที่วัดไผ่แขกเพื่อจะช่วย ในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป เพราะคำว่าจ้อยก็เป็นเด็กโบราณ ก็เลยสร้างให้แบบโบราณหน่อย ครับ ก็มีญาติโยมมาไหว้มาขอ ก็ได้โชคได้ลาภกันวันนี้ก็เลยจัด พิธีบวงสรวง เปิด ญาณบารมีของเจ้าจ้อยให้ เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้เพื่อให้สถิตได้เต็มองค์ของเขา
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ